รู้ให้ไวดูก่อนใคร กด Subscribe ข่าวช่อง 8
หน่อยเปิดร้านอาหารและอยู่ใกล้กับบ้านหรือว่าใกล้กับชุมชนบางทีมันก็มีปัญหาเรื่องคนเรื่องเสียงอะไรเงี้ยนะฮะที่นี่ครับเปิดเป็นบ่อตกกุ้งคนก็ไปนั่งดื่มกินตกกุ้งกันสนุกสนานปรากฏว่ามีการใช้เครื่องเสียงค่อนข้างดังแล้วข้างบ้านเขาบอกว่ามีคนเจ็บคนป่วยคนแก่ มันไม่สะดวกอ่ะมันนอนไม่หลับอ่ะทีนี้ก็กลายเป็นปัญหาขึ้นมาแล้วก็บอกว่าเขามีคลิปอยู่คลิปหนึ่งฝั่งร้านบ่อตกกุ้งนะมาข่มขู่เขาแล้วเขาขอความเป็นธรรมแล้วขอให้ตำรวจมาช่วยไกล่เกลี่ยหน่อยอ่ะลองไปดูครับ
มาคุยกันมา
นี่ครับคุณผู้ชมครับเป็นเหตุการณ์บางช่วงบางตอนที่เจ้าของบ้านหลังหนึ่งเขาถ่ายเอาไว้ว่าถูกเพื่อนบ้านที่เปิดกิจการบ่อตกกุ้งนะมาทุบประตูบ้านตะโกนบอกให้ออกไปคุยเพราะไม่พอใจที่เธอไปแจ้งตำรวจตักเตือนเรื่องการเปิดเพลงเสียงดังอีกฝ่ายก็ยังโพสต์ข่มขู่ลงเฟซบุ๊กด้วยในช่วงกลางดึกวันที่ 14 พฤษภาคมที่ผ่านมาณที่บ้านหลังหนึ่งที่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีครับหลังเกิดเหตุนี่ข้อความฮะหลังเกิดเหตุเจ้าของบ้านก็ไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สภ.บางใหญ่ เล่าให้ฟังว่าบ่อตกกุ้งเปิดเพลงเสียงดังมากทำให้แม่ที่ป่วยเป็นมะเร็งแล้วก็พี่ชายที่ป่วยเป็นโรคไตเนี่ยแทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนก็เลยแจ้งเจ้าตำรวจเนี่ยไปตักเตือนก่อนจะพบว่าบ่อตกกุ้งดังกล่าวเนี่ยเปิดเล่นพนันเดิมพันน้ำหนักกุ้งด้วยอันนี้ไม่รู้จริงเปล่านะ ตำรวจก็เลยไปจับกุมดำเนินคดีแล้วก็อีกฝ่ายคิดว่าตนเองเนี่ยไปแจ้งให้ตำรวจไปจับ
ทุ่มค่ะ เสียงรบกวน4 ทุ่ม
ก็เลยมาขู่
ครึ่งทุ่มขึ้นไปแล้วก็ยังใช้ไมโครโฟนและเปิด
เรียกให้ออกไปคุยแต่ตนน่ะไม่ไปเพราะไม่กล้าออกไปกลัวความไม่ปลอดภัยจากนั้นอีกฝ่ายก็โพสต์ข้อความใน Facebook ข่มขู่อีกตนก็ไม่อยากจะมีเรื่องอ่ะก็เลยอดทนตลอด ก็คิดว่าเขาคง เปิดเพลงก็คงไม่ดึกมากมั้ง อยากจะคุยเหมือนกันแต่ก็ไม่กล้าสุดท้ายก็ไปพึ่งตำรวจนี่แหละอ่ะลองฟังดูครับ
ด้วยความที่ว่าพวกเขาแบบ อย่างว่าแหละมันมีการกินเหล้าเล่นการพนันเดิมพันอย่างเงี้ยคือตอนนี้ก็เป็นห่วงความปลอดภัยของแม่ของพี่แล้วก็ของลูกๆอะเขาโพสต์เฟซว่าอ๋ออยากเป็นศัตรูกับกูเหรออะไรเดี๋ยวกูจัดให้อะไรประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวรู้จักอะไรประมาณนี้ค่ะ
เนี่ยครับเจ้าของบ่อตกกุ้งบอกว่าเรื่องส่งเสียงดังทำให้บ้านข้างๆเดือดร้อนนำคาญตนเองก็ต้องขอโทษด้วยแต่หลังจากนี้ผมจะปรับปรุงครับเขาก็ว่าอย่างนี้
อืม
ถ้าเพื่อนบ้านมีข้อติเตียนอะไรแนะนำอะไรบอกได้ หรือจะไปตกลงกันที่สภ.บางใหญ่ต่อหน้าตำรวจต่อหน้านักข่าวก็ได้ให้เป็นพยานนี่ฮะ
อืม
เขาว่าเขาเปิดตั้งแต่ละบ่าย 2ถึง5 ทุ่มนะฮะนี่ อ่ะ ก็แน่นอนล่ะครับคุณผู้ชมครับผู้เสียหายบอกว่าก็คุยกันแล้วอ่ะก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์บานปลายหรอกเจ้าของบ่อกุ้งว่ายังไงลองฟังดูครับ
ค่ะ
ขอชี้แจงนะคะที่เขาให้ข่าวไปว่า มีคนไปท้าทายไปทุบที่บ้านหรืออะไรก็แล้วแต่ขอชี้แจงก่อนว่า ไม่ได้มีการไปเลยนะคะไม่ได้มีการไปเลยเพราะว่า น้องนั่งทานเหล้าอยู่ที่ร้านแล้วมีการเถียงกันพูดกันเสียงดังคืออาจจะถกเถียงกันในร้านไม่ได้เกี่ยวกับเขาซึ่งเขาเปิดหน้าต่างมาอัดคลิปมาเป็นฝั่งร้านเราถามว่า ไม่ได้เกี่ยวกับบ้านเขาแล้วเขาอัดคลิปอันนี้ไปลงค่ะเราก็เลยไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงไปโยงเป็นเรื่องเดียวกัน
นี่ฮะฝั่งบ่อกุ้งเขาบอกไม่ได้ขู่ฝั่งนั้นเลย
ค่ะ
ลูกน้องทะเลาะกันในร้านแล้วฝั่งโน้นเขาได้ยินแล้วเขาก็อัดคลิปเอาไว้คงเข้าใจผิดแหละที่ว่าไปว่าเขาหรือเปล่านะส่วนเรื่องข่มขู่ใน Facebook เนี่ยคิดไปเองอีกไหมเพราะไม่ได้เป็นเพื่อนด้วยซ้ำแล้วจะมาเห็นกันได้ยังไง
อ๋อ
เขาว่าอย่างนี้
เขาว่าอย่างนั้น
ถ้าจะไกล่เกลี่ยกันก็ไปโรงพักก็ได้นักข่าวก็พร้อมตำรวจก็ได้นะฮะ
<laughs> ทุกคนพร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
ข่าวช่อง8ครบเครื่องเคียงข้างครอบคลุม